A. đó, mai mai, vừa qua mà nè, ăn khao xao, ngồi đứt, ngồi đứt, ngồi đứt, câu, à

เห็นแค่นึงมังอ่ะเวลากูอยู่เดี๋ยวมึงมากินอีกวัน่าอืออือะ้าเด้ออกินเดต้องไปตัวรจุดะรจตัวไปแล้วสนเรานั่งนงานอีกได้เหมเตรียมงานอดีก็ดีตัวเาจะมือเมย์ฮับอกคนได้แล้วบาเล่นเรือยอีกบนปีนี่บเล่นเรือยบออ่นี่ ตลงตาลองตา้อดีนเื่อยหมคเห็ดตัวเห็ดตั